วนป่านาบุญหกค่ะ อยู่ประเทศฮ่องกงค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่องทุกข์หายฉับพลันค่ะ คือวันนี้ฟังพี่น้องเล่าเรื่องปัสสาวะยาในตัวแล้วนะคะ ก็นึกถึงประสบการณ์ของตัวเองเมื่อหลายปีที่ผ่านมาค่ะ โดยปกติเนี่ยนะคะ เรื่องน้ำปัสสาวะเนี่ย ด้วยความที่ตัวเองไม่ได้ป่วย แต่ว่าได้ลองทาน เพราะว่าอยากจะรู้ว่าเรามีความรังเกียจไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เห็นฤทธิ์ว่าเขาดียังไงนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ป่วย มันก็เลยไม่รู้ว่ามันมันดียังไงสำหรับตัวเองอะค่ะ จนมีอยู่ครั้งหนึ่งได้ไป ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ คือทำงานสายการบินนะคะ แล้วก็พ่อบ้านนะคะ แฟนเป็นคนชอบเที่ยว เอ่อ เป็นคนชอบผจญภัยอะค่ะ ก็จะเที่ยวอยู่ที่นู่นที่นี่ แล้วก็ จะ เอ่อ มีอยู่ปีหนึ่งเขาก็วางแผนว่าไปทิเบตนะคะ ทิเบตเนี่ยจะแตกต่างกับประเทศทั่วไปเพราะว่าเขาจะสูง แต่เก๋เนี่ยเคยไปเปรูมาแล้วนะคะ ไป เอ่อ มาชูปิกชู หรือว่าไปภูฏานมาแล้วเนี่ย ก็เป็นประเทศที่อยู่ใน ในสถานที่สูงเหมือนกัน เวลาเราไปประเทศพวกนี้ค่ะ มันก็ต้องมีการเตรียมตัวเรื่องของ เอ่อ เวลาขึ้นที่ประเทศที่สูง ที่ ที่เป็นที่สูงเนี่ย อากาศออกซิเจนเขาจะน้อยอะค่ะ ดังนั้นคนเขาก็จะเตรียมตัวโดยการมียาไปทานบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความที่เก๋ไปมาหลายประเทศแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้ ก่อนเดินทางก็ แต่รู้ว่าทิเบตเนี่ยเป็นอะไรที่ปราบเซียนนะคะ ก็จะมียาเรื่อง เอ่อ เป็นยาเขาเรียก เอ่อ จำชื่อยาไม่ได้นะคะ แต่ว่าเป็นยาเรื่อง high altitude sickness เนี่ยค่ะ ก็เตรียมไป แล้วก็ เอายาพื้นฐานไปอะค่ะ พอไปถึงทิเบตเนี่ย ก็มีการเตรียมตัวที่ด้วยความที่เขาเป็นประเทศที่สูงมากเนี่ย ก็เดินทางจากเมืองจีนจากซีหนิงนะคะ นั่งรถไฟไป เพราะว่าแฟนเขาวางแผนไว้ว่าซีหนิงเนี่ยเป็นประเทศที่ เอ่อ ประเทศ เอ่อ ซีหนิงเนี่ยอยู่ในเมืองจีนนะคะ นั่งรถไฟจากซีหนิงเนี่ยไปทิเบต เพราะว่าร่างกายจะค่อยๆปรับ ความสูงอะค่ะ ไปขึ้น ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็คิดว่าร่างกายก็น่าจะปรับตัวได้ ทีนี้ เอ่อ ไปถึงซีหนิงไปถึงลาซาทิเบตเนี่ยนะคะ ก็ ก็ปกติดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ ก็เที่ยวได้โอเค จนถึงวันที่จะไปที่ Everest Base Camp อะค่ะ คือเป็นฐานของภูเขา Everest อะนะคะ ว่าคือ คือไปเที่ยวทิเบตก็จะไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าเราต้องจอยทัวร์ ไม่สามารถไป backpack เดินทางเที่ยวเองได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเขตปกครองพิเศษที่เมืองจีนไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปเที่ยวเอง ก็ต้องมีไกด์ของเราไปนะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาไกด์เขาก็จะเตรียมออกซิเจนให้เราเป็น เป็นขวดออกซิเจนนะคะ เล็กๆ ไว้ในรถเวลาเราเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอวันคืนนั้นนะคะ ที่ไป Everest Base Camp เนี่ย ปกติเขาก็จะต้องไป ไปในเต็นท์นะคะ แต่ว่า เอ่อด้วยด้วยกุศลที่ดีอะค่ะ ไกด์เขาบอกว่าเต็นท์วันนั้นมันมีปัญหาให้ไปอยู่โรงแรมแทน แล้ววันนั้นเนี่ย เก๋ก็มีเผอิญมีประจำเดือนด้วยนะคะ เกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรงอะค่ะ ปวดหัวแบบ ไม่เคยปวดหัวขนาดนี้มาก่อน ปวดเหมือนหัวมันจะแตกออกมา จากกะจากกะโหลกศีรษะเราเนี่ยค่ะ มัน ปวดมาก ไม่สามารถเดินพูดปกติได้อะค่ะ แต่ตอนนั้นถึงโรงแรมแล้ว ก็คุยกับพ่อบ้านบอกว่า เออเนี่ย ปวดหัวมาก เราเรามียาแก้ปวดหัวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พ่อบ้านเขาก็ไปหายานะคะ มียาทุกอย่าง ยกเว้นยาแก้ปวดหัว ไม่มีพารายาพื้นฐานไม่มี แล้วก็แล้วก็โทษตัวเองว่าเป็นจริงๆเป็นแอร์เราเราจะเป็นคนเดินทางอยู่เสมอใช่ไหมคะไอ้เรื่องยาพื้นฐานเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้ว ก็ขาดไปวันนั้น แล้วยังยังโชคดีว่าพูดจีนได้นะคะ ก็ติดต่อไปทางโรงแรมว่ามียาแก้ปวดหัวไหม แล้วโรงแรมก็บอกว่าที่เบตไม่มียาแก้ปวดหัว โดยเฉพาะโรงแรมก็ไม่มียาแก้ปวดหัว เราก็มานึกอ่ะยาแก้ปวดหัวเนี่ยนะพาราเนี่ยนะที่เขาไม่มี ก็ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ก็ต้องนอนปวดหัวไป แล้วก็เป็นสัจธรรมของชีวิตว่าเวลาเราทุกข์เจ็บหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่สามารถแบ่งใครได้จริงๆค่ะ ก็เราก็ต้องเจ็บของเราอยู่คนเดียว ไม่ว่าจะรักกับพ่อบ้านแค่ไหนได้แต่จับมือนะคะ แต่เขาเอาความเจ็บปวดเราไปไม่ได้ เขาก็เขาก็ท้ายสุดเขาก็หลับไป แต่เก๋เนี่ยค่ะ นอนปวดหัวแบบ เหมือนจะอยากวางร่างวางขันประมาณนั้นนะคะ เหมือนมันไม่ไหวอ่ะ แล้ววินาทีนั้นที่คิดว่าหายาอะไรไม่ได้อะค่ะ ก็นึกถึงว่า เออ เราก็มียาในตัวอยู่นะเนี่ย <laughs> แต่ด้วยความที่มีประจำเดือนนะคะ เราก็ต้องมานั่งพิจารณาว่าเอาแล้วจะเอายังไงกับกับไอ้ตรงนี้ดีนะเนี่ย <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่ามันไม่มีอะไรจะจะช่วยชีวิตเราได้ไปมากกว่านั้นละค่ะ ก็สมสารไปที่ห้องน้ำเนี่ยนะคะ ก็ก็ก็ ทานที่ส่วนที่มันทานได้อะค่ะ ทานพอทานเข้าไปปุ๊บ แต่ว่าใจเราไม่ได้ทุกข์นะคะ ก็คิดว่าถ้ามันจะตายที่ทิเบต ก็แสดงว่าคงเป็นคนทิเบตเนี่ยแหละ ก็ก็จะตายตายไปซะ <laughs> ถ้ามันหมดบุญแล้วนะคะ ก็สมซามกลับไปนอนที่เตียงต่อ แต่ณ ณเวลานั้นนะคะ ที่ที่ทานน้ำปัสสาวะเข้าไปอะค่ะ
กินข้าว
มันก็ มันก็หายปวดหัวเกือบเกือบจะฉับพลันนะคะ
เอาอันนี้ไป อ๋อเหลือชั้นเดียว
คืออาการที่มันทรมานนะคะ มันมันหายไปเลย แต่ว่าอาการที่มันปวดหัวมันค่อยๆลดลงลดลงจนจนจบอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเออน้ำปัสสาวะนี่มันเป็น ยาที่ช่วยให้หายฉับพลันจริงๆ ถ้าขาดความรังเกียจนะคะ ขนาดเก๋เอง คิดดูว่ามีประจำเดือนนะคะ มันยัง ยังคือเราไม่ได้ไม่ได้รับความรังไม่มีความรังเกียจนะคะ เพราะว่ามันเป็นของของเราเอง ดังนั้น ถ้าเกิดถ้าเกิดท้ายสุดในชีวิตนะคะ ถ้ามันไม่ไม่สามารถเอาอะไรมาช่วยตัวเองได้ น้ำปัสสาวะนี่ก็เป็นทางออกที่ที่ ขอแนะนำไว้อะค่ะ <laughs> จบค่ะ
ค่ะแม้น้ำหนัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาบวกกับเรื่องของใจที่ พร้อมใจที่ไม่รังเกียจไม่มีความชิงชังรังเกียจนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยแล้วก็มาบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ของวัตถุน้ำปัสสาวะนะคะทำให้ได้ เห็นฤทธิ์ของ น้ำสมุนไพรในตัวเป็นผู้มายืนยันผลอีกท่านหนึ่งนะคะ ตอนแรกเนี่ยเมื่อเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยที่เรื่องของการจะมาพูดเรื่องน้ำปัสสาวะโดยเฉพาะที่เวทีเนี่ยค่ะก็จะมองถึงเรื่องของความเชื่อของคนด้วย พี่นิดหน่อยเลยได้รับมอบหมายให้พูดเรื่องน้ำปัสสาวะนะคะตอนแรกก็จะรู้สึกเหมือนเหมือนเก๋เหมือนกันนะคะที่ว่าเรา เรา ไม่ได้ป่วย ดังนั้นเราใช้นะคะเราใช้แต่ว่าเราก็ไม่มีผลที่ผลที่จะไปบอกว่ามหัศจรรย์อะไรแบบที่ ที่จะเห็นผลกับเราที่มันชัดนะก็ความที่เราไม่มีความเจ็บป่วยนี่แหละนะคะ เราก็ใช้นะคะเพราะว่าเราจะจะบอกสิ่งใดใครเราจะทำก่อนอยู่แล้วเราก็ใช้แต่ทีนี้พอเรา มาแบ่งปัน แล้วพี่น้องเอาไปทำแล้วพี่น้องมาบอกผลเนี่ยค่ะท่านจะมาบอกผลแบบที่เก๋บอกนี่แหละผลมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับแต่ละท่านแต่ละท่านแล้วก็เป็นการเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ยิ่งอ่ะยิ่งทำให้เราอ่ะเราชัดเจนอ่ะเราไม่ได้ประสบด้วยตนเองแต่เราเห็นผลที่พี่น้องมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะครั้งนี้นะพี่น้องก็จะได้ฟังจาก สื่อสารศีลนะคะสื่อสารศีลดูดูหน้าตาของท่านแล้วเนี่ยท่านก็ น่าจะมีวิจารณญาณมากพอที่จะเลือกใช้สิ่งใดกับตัวเองนะคะนี่ท่านเลือกใช้แล้วท่านก็เห็นผลมาเล่าสู่เราฟังนะคะก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่มาบอกว่า ถ้าไม่มีอะไรเราก็ยังมีน้ำสมุนไพรในตัวของเรานะ ที่สามารถใช้ได้เวลาฉุกเฉินนะคะ พี่นิดหน่อยเคยใช้เหมือนกันตอนนั้นไปไปที่กรุงเทพแล้วก็ปวดฟันมาก ปวดฟันทีนี้อ่ะอาจารย์หมอก็โทรหาอาจารย์หมอเขียวคือไปอยู่โรงแรมที่ แถวหลักสี่ที่ว่าโรงแรมหรูๆนะคะแล้วก็แวดล้อมไม่มีอะไรเลยก็คืออยู่โดดเด่นเป็นสง่าไม่ได้มี ที่เราจะไปหายามาได้อะค่ะแล้วทีนี้อาจารย์หมอเขียวก็ถามว่า มี ชุดดีท็อกไหม แล้วก็มีก็คือให้ใช้ ดีท็อกส่วนล้างลำไส้ใหญ่กับน้ำปัสสาวะหรือว่าสมุนไพรในตัวนี่แหละค่ะที่ แก้อาการปวดฟันที่เราเป็น ในตอนนั้นก็สามารถที่จะแก้ได้เหมือนกันนะคะก็เลย นึกถึงเหมือนกันว่าเอ๊ะบางที่ที่เราไม่มีเราก็ใช้สมุนไพรในตัวเรานี่แหละถ้ากุศลเราถึงรอบนะคะมันมีวิบากดีวิบากร้ายที่จะสังเคราะห์กันด้วยถ้าวิบากดีเราถึงรอบเราก็จะได้อ่า ได้รับผล เท่าที่จะเป็นไปได้จริงนั่นแหละนะคะ อนุโมทนาค่ะ เชิญพี่น้องท่านอื่นๆสังเคราะห์ได้ค่ะ มีท่านใดจะเพิ่มไหมคะ เชิญกิ่งแก้วค่ะ กิ่งแก้วยังไม่ได้เปิดไมค์
ค่ะก็ ถ้าสำหรับน้ำปัสสาวะนั้นนะคะก็ก็ก็สิ่งที่ คุณเก๋ได้ได้ได้รับนะคะก็คือจะได้คือคือพอเราเข้าใจว่าเราเราใช้แล้วมันได้ผลนะคะไม่ว่าต่อไปเนี่ยค่ะเราจะไปไหนด้วยความมั่นใจ ว่าแม้ไม่มีอะไรมีกระเป๋ายาไปด้วยเราก็จะมี ยาในตัวของเราที่จะช่วยเราได้นะคะ ก็คือจะได้อย่างอย่างที่อย่างที่บอกนะคะว่าท่านที่ใช้น้ำปัสสาวะ ต่อให้มีใครออกว่าถ้าท่านที่เคยใช้แล้วเนี่ยต่อให้มีคนออก น้ำปัสสาวะเนี่ยไม่ดีหรอกมันเป็นพิษมันเป็นภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านท่านก็จะไม่เลิกใช้หรอกค่ะเพราะ รู้ว่าท่านใช้ได้ผลแต่ว่าคนที่พูดว่าไม่ได้ผลนะไม่เคยใช้ ก็สำหรับตัวเองก็
แต่แต่ข้อข้อสำ ข้อสำคัญนะเมย์ฟังดูแล้วก็คืออ่าสื่อสารศีลวางร่างวางขันธ์ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ท่านน่ะคือท่านน่ะใจของท่านน่ะทำใจแบบว่าพร้อมแล้วเนี่ยตรงนี้น่ะเป็นยาเม็ดที่ยาเม็ดเลิศนั่นคือยาที่ออกฤทธิ์ที่สำคัญเลยนะคะพอมาบวกกับ
ใช่ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของยาเม็ดเสริมก็เลยทำให้ให้เห็นฤทธิ์ได้อย่างชัดเจนค่ะ
ใช่ค่ะเพราะ
นี่คือท่านได้ทำยาเม็ดที่แปดบวกกับยาเม็ดที่หนึ่งนะคะ
ใจได้ ค่ะ ค่ะถ้ามียาเม็ดที่แปดบวกยาเม็ดที่หนึ่งหนึ่งนะคะมันก็เกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะผลที่ได้ก็ เขาเรียกว่าหายเฉียบพลันเนาะเหมือนมหัศจรรย์เนาะเหมือนยาวิเศษเลยนะคะค่ะเมย์ก็มีการอย่างนี้เหมือนกันค่ะ คือแต่แต่ตอนนั้นเนี่ยเมย์ไม่กล้าใช้น้ำปัสสาวะนะคะมาสองปีอะค่ะ คือคือสองปีนะคะที่เมย์ศึกษาเรื่องเรื่องแพทย์วิถีธรรมมาแล้วเนี่ยค่ะถึงสองปีถึงจะกล้าใช้เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ช่วงแรกๆท่านอาจารย์ก็จะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องน้ำปัสสาวะนะคะช่วงที่เมย์มาเข้าค่ายใหม่ๆอะค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะคะอาจารย์ก็จะนานๆพูดทีนะคะแต่ด้วยความที่กลับมาบ้านแล้วมันเกิดพิษซ่านนะคะไม่สบายมากเลยหายใจก็ไม่ออกอะไรก็ไม่ออกมันทำท่าแบบว่าจะแย่นะคะคนที่บ้านก็บอกว่าอย่างเงี้ยต้องไปโรงพยาบาลนะแล้วก็คนที่บ้านก็จะประมาณว่า มันเหมือนกับไปค่ายสุขภาพอะไรนะ <laughs> คือกลับมาเหมือนว่ามันจะหนักกว่าเดิม คนก็เราก็เลยกลัวว่าเอาถ้าเกิดเราไปโรงพยาบาลเนี่ย เราก็แย่แน่ๆเลยเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะไปค่ายสุขภาพไม่ได้อีกนะคะก็เลยแบบว่า ก็เลยอ้าว ก็เห็นเขาว่าดีนักดีหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมย์ก็เลยลองลองกินดูค่ะอันนั้นเป็นครั้งแรกเลยนะคะก็คือในขณะที่หายใจไม่ได้นอนไม่ได้อะไรเงี้ยหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันทั้งน้ำมูกทั้งเสมหะน้ำลายอะไรเงี้ยมันอื้ออึงเต็มไปหมดเลยอะค่ะ ก็ ตอนนั้นนะก็เป็นครั้งแรกที่ดื่มไปอะค่ะ ก็รู้สึกว่าจะผสมผงถ่านแล้วก็ทำน้ำพลังสีอะค่ะ แล้วก็ดื่มดื่มไปเท่านั้นนะคะ คือคือแบบว่ามันมันโล่งมันแบบเหมือนเหมือนมันเหมือนมันบอกมันมันเหมือนยาวิเศษจริงๆนะคะ ก็คือ ก็ภายในภายในไม่เกินสิบห้านาทีอะค่ะแล้วก็จะนอนได้แต่ว่าใจเนี่ยค่ะใจที่เราเราไม่กลัวไม่กลัวคือเหมือนอะไรจะเกิดเราก็ยินยินดีใจใจเราด้วยอะค่ะเรามีเราเราใช้ธรรมะด้วยค่ะว่าเราเรายอมรับวิบากกรรมของเราด้วยอะไรด้วยอะค่ะ ตั้งแต่นั้นมานะคะแบบว่าก็ใช้มาตลอดเลยค่ะแล้วเราก็นึกนึกอยู่ในใจนะคะว่าโอ้ยเราเป็นโง่อยู่ได้ยังไงตั้งสองปี ก็คือโง่อยู่ได้ยังไงก็คือก็ก็คือใช้แต่จริงๆโรคที่ไม่เป็นเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำปัสสาวะเนี่ยค่ะก็ก็เอาอยู่นะคะหมายถึงตัว เอส แอล อี เนี่ยนะคะไม่ได้ใช้น้ำปัสสาวะเนี่ยก็สามารถควบคุมใช้ใช้ยาเก้าเม็ดโดยโดยที่ไม่ได้ใช้น้ำปัสสาวะ เลยเนี่ยก็สามารถควบคุมโรคได้อยู่นะคะแต่การใช้น้ำปัสสาวะเนี่ยค่ะมันเป็นการกระตุ้นภูมิต้านทานได้ดีมากมันจะแบบมันจะดีดียิ่งกว่า อ่าไม่ได้ใช้อะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
มาขอสนับสนุนคุณเก๋ค่ะพี่นิดหน่อย
ค่ะ จ้ะเชิญค่ะ
ดังๆค่ะคุณเก๋คือจะบอกว่าปัสสาวะอะมีแล้วเหมือนมียาจริงๆนะเราจะรู้สึกอบอุ่นใจคือไปไหนอะมันเหมือนกับว่า เรามียาอยู่ตลอดอะ ช่วงแรกๆมีช่วงหนึ่งอะค่ะที่เพิ่งไปพม่ากับที่บ้าน ก่อนไปอะคือตัวเองอะเป็นคนพาคนอื่นเขาไปไปเที่ยว แล้วก็ไม่สบาย เป็นหวัดประมาณนอนไม่ได้อะค่ะตีหนึ่งตีสองก็ยังน้ำมูกไหลอะค่ะ แต่สิ่งที่ตัวเองทำก็คือว่าก็ใช้ปัสสาวะเนี่ยค่ะแล้วตอนนั้นมีผงถ่านก็กินปัสสาวะกับผงถ่าน ไม่กี่วันนะคะมันก็หาย แล้วปรากฏว่าตอนนั้นที่ไปมันสิบกว่าวัน ปรากฏคนที่ไปกับเราตอนแรกเราไม่สบายอยู่คนเดียวเราก็ไอจนแม่บอกนอนกับแม่แม่บอกไม่ไหวอะรำคาญมากเลยไอแต่ตอนหลังอะค่ะไม่รู้ว่าด้วยฤทธิ์แรงของปัสสาวะหรือเปล่าจากที่ไอจะเป็นจะตายอยู่คนเดียวนะคะนอนไม่ได้วันแรกนี่นอนไม่ได้ ตอนหลังอะค่ะหายเป็นปกติแล้วคนที่ไปด้วยทุกคนอะค่ะเกือบทั้งหมดอะค่ะไม่สบายแล้วตัวเองก็หายหมดเลยแล้วตอนนี้แม่บอกเอ๊ะ ทำไมถึงหายอะก็เลยบอกว่าเออที่เราหายเนี่ยเราดื่มปัสสาวะกับผงถ่าน ก็เลยจะบอกว่า เนี่ยแค่ไปไหนอะถ้าเราไม่รังเกียจนะคะ แล้วเราเชื่อมั่นเนี่ยค่ะเรามียาที่ช่วยเราได้ตลอดอะค่ะทุกค่ะ
เก๋ว่าค่ะพอพอกลับมาค่ะเพื่อไปนั่ง research ดูเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นอาการหนึ่งของไอ้ high altitude sickness คือไอ้เรื่องปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงๆหัวหน้าไกด์เนี่ยเขาก็ให้ออกซิเจนมานะคะเหมือนกับว่ามันเป็นเวลาที่จะได้ลองของอะค่ะจะได้รู้ว่ายาในตัวมันดีจริงนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดตอนนั้นใช้ออกซิเจนไปหายไปก็ไม่ได้ใช้ยาที่ที่เราจะมั่นใจได้ตลอดชีวิตใช่ไหมคะก็เหมือนฟ้าส่งมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีแล้วค่ะ
เขาสร้างองค์ประกอบเหตุปัจจัยให้เรานะคะค่ะแล้วแล้วคำพูดของกุ้งเมื่อสักครู่นี้คือคำหนึ่งที่อาจารย์หมอเขียวเคยพูดถึงฤทธิ์ของอ่าน้ำสมุนไพรในตัวนะคะว่าคำว่าทำให้เรามีความมั่นใจค่ะ เรามีความมั่นใจว่าเรามียาอยู่ในตัวของเรานี่แหละความมั่นใจนี้ก็คือยาเม็ดที่แปดใช่ไหมคะ ว่าเราสามารถที่จะพึ่งตนเองได้นะมียาในตัวเนี่ยดังนั้นถ้าท่านใดที่เรียนรู้ที่จะใช้เขาเป็น ก็จะได้กุศล กุศลที่จะรับรับผลจากการที่ได้ใช้เขาเมื่อวันที่เราหาอะไรไม่ได้นี้ด้วยความด้วยความสบายใจของเราด้วยเพราะว่ามันจะไม่มีอ่าคือมันตัดความชิงชังรังเกียจไปได้แล้วเราก็จะเอาไปประโยชน์จากเขาได้ก็คือเมื่อมีศรัทธาเราก็จะได้รับผลนั้นแต่ถ้าไม่มีศรัทธามีความชิงชังรังเกียจนี้ท่านก็จะไม่สามารถได้รับประโยชน์จากสมุนไพรในตัวของตนเองตรงนี้น่ะตรงไปตรงมามากเลยนะคะ กับความอบอุ่นใจของท่านที่ใช้เป็นเพราะอย่างน้อยอ่ะที่บอกว่าไม่มีน้ำดื่มไปในที่ที่ไม่มีน้ำดื่ม เราก็ยังดื่มด้วยความสบายใจด้วยความยินดีว่าเรากำลังได้รับยาด้วยซ้ำมีฤทธิ์มากกว่าน้ำเปล่าด้วยซ้ำใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าคนที่ท่านอ่ะท่านไม่ได้ฝึกทำไม่ได้ฝึกใช้ท่านก็จะขาดน้ำหรือว่ารู้สึกทุกข์ทรมานจากการที่ไม่มีน้ำดื่มขณะที่มีสมุนไพรในตัวอยู่ นี่เราจะเห็นเห็นได้ได้ชัดเลยค่ะประโยชน์ข้อนี้นะคะถ้าเราพูดกันเรื่องของ สมุนไพรในตัวเนี้ยพูดได้เจ็ดวันเจ็ดคืนเหมือนกันค่ะ ค่ะเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีลีลามีมุมที่ประทับใจนะคะงั้นเราพอประมาณนี้ก่อนนะคะอนุโมทนากับคนต้นเรื่องนะคะสื่อสารศิลป์นำเรื่องมาเล่าให้ฟังเป็นประโยชน์ดีค่ะ ค่ะ เชิญคุณนฤมลนะคะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะคุณณรงค์ค่ะ